สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพพู ชาแนลนะครับ วันนี้ได้ยินข่าวมานะ เอฟ ซี ว่ามีผู้ป่วยนะครับ มีผู้ป่วยหนึ่งคนนะ เอฟ ซี ซึ่งเอ่อเป็นน้องนะครับของเอ่อลุงเลิศนะครับ ชื่อว่าลุงเลิศนะครับเนาะลูกแกนะครับทำงานมีแฟนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เอฟ ซี โอเค เราก็จะเข้าไปในบ้านกันนะ เอฟ ซี ไปเยี่ยมเยียนนะครับเนาะสอบถามอาการนะ เอฟ ซี ว่าเป็นอย่างไรเนาะอ่าไปกัน นี่นะครับบ้านของลุงเลิศเนาะนะฮะ เอฟ ซี จะเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ อ่า นี่สวัสดีนะครับอ่าเห็นแล้วนะครับ ขออนุญาตแล้วนะฮะ อ่าลักษณะภายในบ้านนะฮะนะขออนุญาตแล้วนะครับ เอฟ ซี ผมขออนุญาตแล้วนะฮะขออนุญาตถ่ายแล้ว
ของเครื่องใช้ของผู้ตาย
นะครับ
เช่นภาชนะดินเผา
อ่า
เครื่องมือและเครื่องประดับ
อ่านี่นะครับ โอเคนะครับ อ่า นะครับ สวัสดีครับลุงเลิศ
สวัสดีครับ
อ่า อันนี้ทำอะไรอยู่เนาะนะครับ
ล้างถ้วยล้างจานครับ
อ่า นะครับ ผมได้ยินข่าวมานะครับ ว่าลุงเลิศนะครับ เอาน้องมาพักด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า น้องเนี่ยเป็นคน
อุดร
อุดรใช่ไหม
อุดรธานี
อ๋อ อุดรนะฮะ ก็เอาน้องมาพักด้วยเนาะ น้องมีอาการป่วยใช่ไหมครับ
โอ้น้องน้องเป็นคนเที่ยวสนุกสนาน
ครับผม
ตอนหลังมาโควิดขึ้นแล้วเขาขังมันไว้มันเลยเป็นเป็นบ้า
อ๋อ มีอาการ
เอายาจิตเวชให้กิน
อ๋อ มีอาการทางด้านประสาทเนี่ย
ก็เลยนอนอย่างเดียววันนี้
นอนเลยนะครับ
มันก็เป็นรอยก็มันก็เลยย่างบ่ได้
โอ้โห
ย่างได้อยู่แต่ว่าอันตราย
อันตรายอยู่เนาะ
นั่นเรียกหัวแตกเบิ่งหัวลงหัวแตกยังเกือบหายแล้ว
อ๋อ อ๋อ ให้ให้ผมดูได้ไหม ขออนุญาตเนาะ
ได้ได้ได้ไปไทยได้
นะ ขออนุญาตเนาะ คุณลุงนะครับ เนาะ สวัสดีครับ อ่า นะครับ นี่คือน้องของลุงเลิศนะฮะ เอฟ ซี ลุงเลิศนะบอกเล่าประวัติหน่อยว่า เออ อาการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
แต่ก่อนก็เป็นคนอุดร
ครับผม
ตำรวจอันนี้ยังรู้จักเลย
ครับผม
เพราะว่าเที่ยวอย่างเดียวพ่อแม่บอกอะไรก็ไม่ค่อยฟัง
อืม
เที่ยวเป็นกลุ่มเดินทั่ววันนี้โควิดขึ้นแล้วก็เขาก็ขังไว้เขากลัวจะเอาโรคมา
ก็เขากลัวว่า เออ เกิดโควิดแล้วก็เอามาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เราก็ทุกคนเนาะกลัวช่วงโควิดขึ้นนะฮะ
ตอนนั้นลุงเลิศนี่ยังไปอุดรอยู่
ครับผม
ไปเอาคนอ้ายมันอ่ะไปหาหมอ
ครับผมครับผม
ก็เห็นมันอยู่มันยังเฉยอยู่
อ๋อ
บ้านนี้โควิดขึ้นข้าวเดียวเนี่ยมันนอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนมันก็เลยเป็นจังซี่
ครับผม อืม ครับผม
เออทำใจสบายเลยนอนอะไร
อืม
อย่าเว้า อยู่น้ำพุทโธ
แกก็นอนนะครับ นอน
นั่งกินกันนอนเอาไปมาเลยเป็นจังซี่แหละ
นี่นะ อ๋อ
ตะกี้มันแข็งแรงก็เฮาผม
แข็งแรงนะฮะ แกอายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
อายุ ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะครับผม ลุงเลื่อนก็ประมาณห้าสิบแปด
หก
ห้าสิบหก
หกสิบ
หกสิบเหรอ
หกสิบเจ็ดแล้ว
อ๋อผม
อันนี้ลูกน้องหลา
เอาน้องหลานนะครับ ล่าสุดลูกคนสุดท้อง
อืมมีคนมีลูกด้วยกันพ่อแม่เดียวกันหกคน
อืม หกคนนะครับผม
แต่ผมนี่คนสตูลเอาไปเลี้ยง
อ๋อ สตูลนะครับผม
เออก็เลยโรคภัยไม่ใครเจ็บไม่มีเพราะว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่กับพระกรรมฐาน
อ่าฮะ ครับผม อ่าฮะ
รุ่นที่หลวงตามหาบัว
ครับ
หลวงปู่คำดีประภาโส พ่อแม่น่ะถือศาสนาคริสต์เนี่ย
ครับผม
อุดร
ครับผม
อยู่เขาเดี๋ยวนี้พ่อแม่ก็กระดูกอยู่สมิลี
อ่าฮะ
ที่ละสองแสน
ครับผม
จองไว้ แต่ว่าผมนี่ ไปใหญ่อยู่ทางใต้
ครับผม
อยู่จังหวัดสตูล แล้วก็มาอยู่หาดใหญ่แล้วก็
ครับ
มาอยู่สะเดา
อ่าฮะ
อำเภอสะเดาแล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อ มาหลวงพ่อบุญเพ็ง
อืม ครับผม
เพิ่นอยู่วัดอโศการาม
ครับผม
ไปอยู่นำเพิ่นปุ๊บ
อืม
เพิ่นก็บวชให้อยู่วัด
อ่าฮะ
นครศรีธรรมราชวัดพระมหาธาตุใหญ่
ครับผม
บวชเสร็จแล้วก็ มาวัดอโศกใกล้เข้าพรรษาเพิ่นก็ส่งมา
ครับผม
วัดถ้ำผาปู
ครับ
หลวงปู่คำดีประภาโส
ครับผม
เดินจงกรมนั่งสมาธิเห็นว่ามาที่แรกนะมาอุ้มพระ บาทอาจารย์อ้วนอยู่นี่เลย
ฮะ
มาอยู่บ้านนี้ที่แรกเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังทำ
ครับผม
อยู่น้ำปลาซาตลอดเลย พอเจ้าของสบายเราพายาไทยไปอยู่ปราสาทพี่น้อยเมื่อเทิน
อ๋อ อา ครับผม
ก็เลยเอาเมื่อแล้ว
อาครับผม แล้วเดี๋ยวมาเล่าถึงคนนี้ดีกว่านะครับลุงเลิศ อะ นะครับ เริ่มต้นก็เราก็ได้ทราบแล้วเนาะว่าเป็นอย่างไรมานะครับ
อ่า บ้านนี้ก็กินยาจิตเวช
อ่า กินยาระงับประสาท อย่างงั้นใช่ไหมนะครับผม
เออ แล้วมันก็มันบ่ได้ไปมันก็ มันก็อาละวาดนะ
อาละวาดนะครับ
ถ้ามันได้กินยาก็สบาย
อ๋อ อันนี้คือกินยาได้ตลอด
มื้อนี้มันกินยา
คือว่ากินยาตลอดใช่ไหม
เออเริ่มกินยาตลอดแล้ว
อ๋อ อืมแล้ว
เพราะอยู่อยู่โน้นมันไม่มีคนจัดยาให้กิน
อ๋อ
ก็เลยเขาก็เลยมาส่งส่งมาให้ ก็เลย
แล้วเวลาที่กินยาเขาเป็นเวลาไหนบ้างน่ะ เช้าหรือว่าเย็น
เช้า เช้าบ่ายเย็น
เช้า บ่ายเย็น
เช้าบ่ายก่อนนอน
ครับผม นะครับ ก็
ก็สบายก็ไม่อาละวาด
ครับผม
พูดอะไรก็ฟังก็ดี
อา
เป็นคน
ดีนะครับ มีลุงเลิศคอยดูแลเนาะ นะครับผม
แต่แต่ก่อนทรงผมยาวๆเนี่ย
อ๋อ
ขี่รังแค่น่ะเป็นปึกเลย
ครับ อ๋อ
มีดกรรไกร ตัดไม่เข้าเลยต้อง
ครับ
ขยับขยับ เดี๋ยวนี้เห็นว่าเอายาทาแล้วก็สระหัวให้
อ๋อ
ดูมาถ่ายอยู่หัวนี่ หัวนี่สะอาดเลยเนี่ยตะกี้รังแคนี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
อ๋อขออนุญาตถ่ายเด้ออีกครั้งนะฮะ
แต่ก่อนรังแคเป็นแผ่นเป็นแผ่นเดี๋ยวนี้หัวเรียบเลยเห็นไหมื
นี่นะฮะเอฟซี อ ม
เอายาทา
ก็กำลังจะหายแล้วเนาะ
เมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอมาเลย
อืม
มือนี่มันหลุดก็เลยมาเบิ่งแผลมันเริ่มสิแห้งแล้ว เอาเอาน้ำมันทากับไข้
ขออนุญาตเด้อนะฮะ นี่นะครับหัวเป็นแผลก็ ดูแลรักษาเนาะนะครับผม นี่เอ่อเป็นเวลาที่เป็นอ่ะมานานยังนะครับลุงเลิศ
ก็ช่วงโควิดนี่แหละ
โควิดนะ
แล้วโควิดแล้วก็ขังไว้เพราะมันเป็นคนเที่ยว
อ๋อ ครับ
ไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียว
อุดรนี่มองใดมันบ่เคยไปมันรู้จักหมดมองใดมันกินข้าวได้หมดมันคนอุดรเนาะ
อ๋อ เพราะว่ากลัวเนาะช่วงนั้นก็กลัวทุกคนก็เตียนะฮะ
เขาขังไว้ มันก็ที่แคบๆแคบกว่านี้อีกมันเป็นเฮือนสามชั้นเฮือนเขาเนาะ
อืม
บัดนี้ก็มองย่างก็แคบๆนี่แหละ
ครับน่าจะโอเคแล้วเนาะ
น้ำ น้ำก็บ่อาบหัวก็บ่สาจักเทื่อไปอยู่หั่น
อืม
อาบก็อาบแบบหดเอาซื่อๆนี่ใส่สองนิ้วถูเอา
อืม
มานี่ถูให้หมดเลย
ก็ดีนะครับมีลุงเลิศคอยดูแลเนาะ
เฮา บ่มีอิหยังเอาสิเอาไปได้ไหมเอาแต่ได้แต่บุญกับบาปคนเฮา
ครับผมใช่นะฮะ
ที่ว่ารวยๆน่ะอย่าคิดว่ามันสิได้อิหยังเด้อ
ครับผม
อาศัยบุญกับบาปอันนี้มาแบบนี้น่ะมีทั้งบุญทั้งบาปเลยเนี่ยเฮาสิน้อมเอาไว้
ครับผม
แต่เฮาน้อมเอาบาปนี่ได้บาปคักไปเลยนี่ถ้าน้อมเอาบุญนี่บุญคักไปเลยนี่
ครับผมก็นั่นแหละนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าคนในครอบครัวเนาะนะครับก็มีอะไรที่น้องไม่สบายเราก็ดูแลนะครับรักษา นะฮะ
เดี๋ยวทาสวยมันแล้วกันมานี่
นี่นะครับ ครับนะครับนี่นะฮะ
สวยใครกินแล้วเพิ่งแล้วได้นี่
อืมนะครับก็นอนพักนะครับ ลุงนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับแล้วก็จะให้ชมบรรยากาศนะรอบๆนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับ
ไปดูงัวไหมงัวก็มี
อืมนะฮะ
ไปถ่ายเอางัวเอาคอกงัว
อืม
บ้านไม่มีใครพัฒนาหรอก
ครับเนาะก็ดูบรรยากาศรอบๆเนาะอ่า
แต่ มีเวลาเดินดู
อ่านะครับคิดถึงลูกชายไหม
ลูกชายอยู่อยู่โน่นน่ะเหรอ
ลุง อ่าฮะ
คิดถึงอยู่แต่ว่า
อืมก็ฝาก
เขาก็ส่งเงินส่งเงินมาทีละนิดหน่อยๆแล้วก็
อืม ครับผม
ส่งของมา
อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
อ่าคนหนึ่งอยู่เชียงใหม่อีกคนหนึ่งก็อยู่นี่
ใช่นะครับ ที่ไหน
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะคนโตใช่ไหม
เออชื่อลอย
อ่ารออยู่คนโต
ได้ลูกสองคน
ลูกสอง
สองคน
ฝากอะไรถึงลูกมั่ง
ฝาก <laughs> ก็ฝากความคิดถึงอะไร
ครับผม
แต่ว่า อะไรอยู่ในโลกนี้มันว่างเปล่าให้หมดเลย
อ่าฮะ
เอาพุทโธอย่างเดียว
พุทโธนะครับแล้วเอ่อ
เออ ฝากลูกฝากลูก ก็แล้วกัน
ได้ลูกทั้งสองได้มาเยี่ยมพ่อหรือเปล่า
มาบ่อยอยู่
มาบ่อยเนาะก็หายคิดถึงนะฮะเนาะ นะครับผม
มาก็เอากาแฟมาให้เอา
อืม
ดินอะไร
ครับผม อ่านะครับนี่นะฮะ ก็เอ่อบ้านของลุงเลิศเนาะนะครับ เราก็จะมาให้เห็นกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ น้องของลุงเลิศนะครับ มีอาการป่วยนะครับเนาะ อ่า นะครับ ที่นะฮะก็นอนหลับแล้วนะครับอ่าปล่อยลุงแกหลับนะ เอฟ ซี อ่านะครับผม อ่า นี่นะครับ
หรือปัจจุบันเรียกว่าถ้ำ
บ้านก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ภายในบ้านนะครับ เอฟ ซี
ภายในถ้ำ
อ่า อ่า
ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภออ่าวลึก
ก็จะเป็นร้านซ่อมรถด้วยเนาะลุงเลิศเนาะ
ภายในเขาที่เขาถ้ำลอดใต้
นะครับผม อ่า ใครที่ผ่านไปผ่านมายางรั่วนะครับ ก็สามารถนะครับมาปะยางได้นะฮะ เอฟ ซี
แล้วกว่าหนึ่งร้อยภาพเห็นได้ชัดในระดับต่ำและที่อยู่สูง
นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องทัพพู ชาแนลนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลุงเลิศมากๆเลยนะครับ เนาะที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้มาเยี่ยมเยียนน้องชายนะฮะ ขอบคุณมากครับ
คือภาพคล้าย